กำลังขึ้นใหม่ครับ นี่คืออะไรเอ่ย โอ้ อันนี้ออกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่อยเก็บเนาะ นี่ครับเพื่อนๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว หาดูต่อครับ เห็ดฟาง นี่ครับเพื่อน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาเก็บกันใหม่นะ วันละนิดวันละหน่อยก็พอได้อาหารอยู่เด้อครับ สวัสดีครับ